เปิดคลิปไหมเดี๋ยวเปิดคลิปไหม โอเคอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk มาครับวันนี้ อี พี นี้มากับน้องพวมนะวันนี้คนคนดีคนเดิมอะ โอเคมาวันนี้มีคลิปนึงจะเปิดให้เขาดูนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้อีกสามสองหนึ่งนะนะ
เกมผีกากากมาแล้วนี่ดูดิ
ดูเดี๋ยวดูคนปากดีนะ
ไม่กลัวหรอกเว้ย
อ่าจะไป
เฮ้ย อะไรหรอกมึง เฮ้ยอยู่ไหนกัน มึงเปิดก็ไปดิ
ตอนแรกกูนึกว่าเล่น Free Fire
กูก็นึกว่าเหมือนกัน
มาดิไอเด็กเหี้ย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันมาหากูหน่อย
ลงตัวลงตัว
หรอ เฮ้ยกูอยู่ข้างๆเฮ้ย
ไหนขวาไหนขวา
เฮ้ยมึง
ตรงตรงขวา
วาย
ตรงหรือขวาไอ้สัตว์อยู่ไหนเอา มึงก็ออกมาดิเออ
เฮ้ยอยู่ไหนกัน กะหรี่กูตกใจตามเลย
มาแล้วคุณมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย หลังมันเลย เกมนี้ก็กากอ่ะ
เหลือกูใช่ไหมนี่
เจอแล้ววะมาตอนไหนวะ ก็มาตอนไปถ่าย
อันนี้คือมันโดนอะไรเนี่ย
ผีจำสแก
กล่องมึงรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูเดินงง
เกมผีกากากมาแล้วนี่
ดูเดี๋ยวดูคนปากดีนะ
ไม่กลัวหรอก
เป็นไงพี่มันรู้สึกยังไงฮะ
ดูถูกเกมผีนะครับถ้าเกมกากก็ด่าเกมกากแต่ไม่ใช่เกมนี้นะครับเราควรเล่นเกมอย่างมีสติไม่ใช่แบบผู้ชายคนนี้นะครับไม่อาจจะพบความน่ากลัว
สำหรับรายการนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอจบแล้วสำหรับรายการนี้แล้วเจอกันใหม่เข้ามา อี พี หน้า
สวัสดีครับ
ผม